กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวของเรานะครับ หลังจากผ่านไปทั้งหมด 20 นาทีนะครับ จะสังเกตว่าข้างนี้มีความขาวกระจ่างใสมากนะครับ แต่ว่าข้างนี้คือยังดำอยู่เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่มีการระคายเคืองผิวแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะครับ วันนี้นะครับเชมก็มาแบบหน้าเต็มหน้าสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาแจกสูตรนะครับเร่งผิวขาวใน 3 วันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่แซ่บมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่ตัวเชมใช้จริงนะครับ ส่วนผสมไม่เยอะเลยครับเพื่อนๆมีแค่ 3 อย่างนะครับ จะมีเป็นมะเขือเทศนะครับ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยเชมเลือกเป็นมะเขือเทศของดอยคำนะครับ เป็นมะเขือเทศของโครงการหลวงเนาะนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับจะเป็นวาสลีนเนาะซึ่งวาสลีนนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทั่วไปนะครับ อย่างที่3นะครับ จะเป็นว่านหางจระเข้นะครับเชมเลือกเป็นของเคที่ดอนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยแซ่บมากๆนะครับ ถ้าอยากดูวิธีการทำกันแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยจ้า สำหรับวิธีการทำนะครับ เชมใช้เป็นมะเขือเทศดอยคำนะครับ จากโครงการหลวงนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดนะครับ จะได้น้ำมะเขือเทศมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวว่านหางจระเข้นะครับ ตักขึ้นมาแบบพอสมควรนะครับ เชมตักมาประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย แล้วก็จะใช้เป็นช้อนเล็กๆนะครับ ตักวาสลีนขึ้นมานะครับ วาสลีนเราก็ตักมาแบบปริมาณที่เราจะใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ ตักมาพอสมควรไม่ต้องตักเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็คือคนให้เข้ากันเลยนะครับ คือสูตรนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ สามารถใช้งานตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวระคายเคืองผิวด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนะครับ หลังจากที่คนรวมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ให้เรานำไปพอกที่ผิวได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพอกที่ผิวเลยนะครับเพื่อนๆ นี่พอกลงไปเลยนะครับ จะสังเกตว่ามีตัวเนื้อมะเขือเทศบางๆด้วยนะ นี่เลย พอกลงไปที่ผิวเรานะครับ อยากพอกตรงไหนสามารถพอกได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าผิวเรามีความนุ่มมากคุณผู้ชมนะครับ นุ่มจากวาสลีนนะฮะ ตัวของว่านหางจระเข้นะครับ จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคในผิวหนังนะครับ แล้วก็ตัวมะเขือเทศเนี่ยจะเข้าไปเป็นเขาเรียกว่าเติมเต็มวิตามินซีให้ผิวเราขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัววาสลีนนะครับ จะทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้รู้สึกว่าดีมากนะ ทำการพอกไปเลยนะครับ จังหวะนี้ ถ้าเราไม่มีมะเขือเทศจริงๆนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นมะเขือเทศ ตามห้างก็ได้นะครับ ที่มีการฆ่าเชื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนว่านหางจระเข้นะครับ สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้นะครับ แต่ว่าคือตัวเราเป็นคนติดยี่ห้อเคที่ดอ เพราะว่าเคที่ดอเขามันดีอะนะครับ ระหว่างพอกไปก็ถูๆนวดๆไปได้นะครับ ให้เราทำการพอกนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดทั่วไปนะครับ ตรงข้อศอกนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ใครที่มีลักษณะข้อศอกด้านนะครับ สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อศอกจะขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ดีมากนะ ให้เราทำแบบนี้นะครับ 1-2 สัปดาห์ มันก็จะเห็นผลว่าผิวเราดูขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คือบางคนที่ผิวดีอยู่แล้วเงี้ยก็สามารถใช้งานแบบ 3 วันแล้วผิวขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเช่มขอพอกก่อนนะครับ ทิ้งไว้ 20 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวของเรานะครับ หลังจากผ่านไปทั้งหมด 20 นาทีนะครับ จะสังเกตว่าข้างนี้มีความขาวกระจ่างใสมากนะครับ แต่ว่าข้างนี้คือยังดำอยู่เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่มีการระคายเคืองผิวแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆ นี่เลย ความกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆอะดูดิ ในกล้องนี่คือสีเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ข้างนี้มันจะขาวกระจ่างใสแบบธรรมชาติ แต่ว่าข้างนี้คือผิวเรายังดำอยู่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้นะครับไม่มีการระคายเคืองแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เป็นสูตรที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆ สามารถใช้งานเวลาไหนก็ได้ อันนี้แบบไม่ซีเรียสนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกเวลาเลยนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้ทำนะครับวันละ1ครั้งก็พอนะครับ ลองทำแบบนี้นะครับซ้ำวนไปวนไปประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็จะเริ่มเห็นผลว่าผิวเรามันดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่เคยลองสูตรนี้นะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย
Fuck the rules.